คืนนี้จันทร์สว่าง แต่ใจฉันมันอ้างว้าง เธอที่เคยเคียงข้าง อยู่ห่างกันแสนไกล กลางแสงจันทร์คืนหนึ่ง ก็เคยสัญญากันไว้ ขอให้เธอเป็นจันทร์ของใจ ส่องนำทางให้ฉัน วันที่เราห่างไกล หัวใจยังห่วงไม่เคยจะห่าง คืนที่เราห่างไกล หัวใจอ้างว้างฉันมีเพียงเธอ ก็มันคิดถึงเธออยากบอกกับเธอเอาไว้อยากรู้เธอเป็นยังไงสบายดีอยู่หรือเปล่าก็มันคิดถึงเธอบอกผ่านคืนที่เงียบเหงาฝากท้องฟ้าและดวงดาวโอบกอดเธอแทนฉันที คิดฮอดทุกมือบ่ลืมคำสัญญา สิอวยหาคืนเจ้าอีกบ่โดน ยังห่วงหา คือเก่าเฝ้าอดทนคิดฮอดหลาย วันที่เราห่างไกล หั ใจยังห่วงไม่เคยจะห่าง คืนที่เราห่างไกล หัวใจอ้างว้างฉันมีเพียงเธอ ก็มันคิดถึงเธออยากบอกกับเธอเอาไว้อยากรู้เธอเป็นยังไงสบายดีอยู่หรือเปล่าก็มันคิดถึงเธอบอกผ่านคืนที่เงียบเหงาฝากท้องฟ้าและดวงดาวโอบกอดเธอแทนฉันที ก็มันคิดถึงเธออยากบอกกับเธอเอาไว้อยากรู้เธอเป็นยังไงสบายดีอยู่หรือเปล่า ก็มันคิดถึงเธอบอกผ่านคืนที่เงียบเหงาฝากท้องฟ้าและดวงดาวโอบกอดเธอแทนฉันที มันคิดถึงเธอ ก็มันคิดถึงเธอ
สวัสดีครับผมแนะนำการเล่นเพลงดวงเดือนนะฮะ สำหรับเพลงนี้ครับเล่นอยู่ในคีย์ของคอร์ด E นะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นคอร์ดง่ายนะครับ ใช้ ถ้าอยากให้คีย์ตรงตามคีย์ต้นฉบับนะครับตั้งคีย์มาตรฐานแล้วก็ใช้คาโป้คาบที่ช่องที่4นะครับผม เราจะได้คีย์ตรงตามเพลงจะได้ร้อง ตามเพลงต้นฉบับได้เลยนะครับแต่ว่า ท่านไหนที่ไม่ใช้คาโป้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมสามารถเล่นคอร์ดนอกได้เสียงก็จะต่ำนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะใช้คาโป้คาบที่ช่องที่2นะครับเพื่อให้ร้อง ง่ายๆขึ้นแล้วก็เสียงไม่ต่ำจนเกินไปนะครับกำลังดีนะครับ จะอยู่คีย์ประมาณคีย์ D นะครับผม สำหรับคอร์ด intro นะครับผมจะมีคอร์ด C นะครับแล้วก็คอร์ด F นะครับคอร์ด A minor แล้วก็คอร์ด F แล้วก็ลง G นะครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับ intro ขึ้นเริ่มแรกนะครับผมก็ ดีดสายที่ 5 ก่อนนะครับจากคอร์ด C นะครับผม ดีดสายที่ 5 3 2 2 นะครับผม ดีดสายที่5 3 สายที่ 3 แล้วก็สายที่ 2 แล้วก็ดีดสายที่ 2 อีกครั้งหนึ่งเอานิ้วก้อยลงนะครับผม เล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ปล่อยนิ้วก้อยขึ้นนะครับแล้วก็ดีดสาย 2 อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะอยู่คอร์ด C นะครับต่อไปเป็นคอร์ด F นะครับผม คอร์ด F เนี่ย จับคอร์ด F ธรรมดานะครับผมคอร์ด F นอกนะครับ แล้วก็ ดีดสาย3นะครับปล่อยนิ้วกลางขึ้นนะครับ ดีดลง1ครั้ง ต่อไปเป็น A minor นะครับผม A minor ก็จับธรรมดาแต่ว่าใช้นิ้วก้อยลงที่สายที่2ช่อง3นะครับ ดีดที่สายเบสก่อนนะครับตอนลง A minor เบส3 2 2นะครับผมเบส3 2 2สายที่2นะครับให้เอานิ้วก้อยลงนะครับเบส3 2แล้วก็ดีดสาย2อีกเอานิ้วก้อยลงนะฮะ แล้วก็นิ้วก้อยขึ้นนะครับดีดสาย2เหมือนเดิมแล้วก็ลงคอร์ด F นะครับผม แล้วก็ลงคอร์ด G เลยครับ อันนี้ก็จะเป็น intro นะครับผม สำหรับวิธีการเกานะครับขึ้นเริ่มต้นนะครับ คืนนี้จันทร์สว่างเกาแบบง่ายๆเลยนะครับผม จะดีดคอร์ดเบสของคอร์ด C เป็นสายที่5นะครับ เบส3 2 1 3 2นะครับผม เบส3 2 1 3 2นะครับ เบสสายที่3สายที่2สายที่1แล้วก็ต่อด้วยสาย3สาย3แล้วก็สาย2นะครับผม เบส3 2 1 3 2เบส3 2 1 3 2แต่ใจ ฉันมันอ้างว้าง E minor ก็ สายเบสของ E minor ก็จะเป็น สายที่6นะครับผม เป็นสายเปล่านะฮะ แล้วก็คอร์ดเบสเหมือนเดิมครับเบส3 2 1 3 2เบส3 2 1 3 2เธอที่เคยเคียงข้าง3 2เบส3 2 1 3 2เบส3 2 1 3 2จะประมาณนี้นะครับ กลางแสงจันทร์คืนหนึ่ง ก็เคยสัญญากันไว้ ขอให้เธอ เบส3 2 1 3 2ส่องนำทางให้ฉันเบส3 2 1 3 2วันที่เราห่างไกล หัวใจ ยังห่วง3 2 1 3 2เบส3 2 1 3 2คืนที่เราห่างไกลเบส3 2 1 3 2ว่า เพียงเธอ แล้วก็เกาถึงแค่นี้แล้วก็สามารถตีคอร์ดขึ้นได้เลยนะครับ ก็มันคิดถึงเธอ <coughs> การตีคอร์ดง่ายๆนะครับตอนท่อนฮุกนะครับ ก็ตีง่ายๆประมาณนี้นะครับจะเป็นจังหวะลงขึ้นลงลงขึ้นลงลง ลงขึ้นลงลงขึ้นลงลง ลงขึ้นลงลงขึ้นลงลง ลงขึ้นลงลงขึ้นลงลง
ก็มันคิดถึงเธออยากบอกกับเธอเอาไว้อยากรู้เธอเป็นยังไง สบายดีอยู่หรือเปล่า
จะเป็นจังหวะประมาณนี้นะครับสำหรับจังหวะการตีคอร์ดก็ ใช้ตีคอร์ดจังหวะนี้เล่นได้ทั้งเพลงเลยก็ได้นะครับเป็นจังหวะง่ายๆทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นจังหวะลงขึ้นลงลงขึ้นลงลงแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับลงขึ้นลงลงขึ้นลงลงเปลี่ยนคอร์ดครับลงขึ้นลงลงขึ้นลงลง ลงขึ้นลงลงขึ้นลงลง ก็จังหวะก็ใช้ประมาณนี้นะครับผม ลองฝึกเล่นดูนะครับผมสำหรับน้องๆท่านไหนที่สนใจอยากเล่นเพลงนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำคร่าวๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ และพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ